สวัสดีครับทุกคน กราบเรียนทุกท่านตามตรงว่าไม่มีสคริปต์สำหรับในคลิปนี้นะครับผมนึกอะไรได้ผมก็ด้นสดเลยนะครับ เนื่องจากข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไม่มีอะไรเลยนะฮะ ผมเลยขออนุญาตนะครับ มาทำคอนเทนต์พิเศษนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ ช่วยกันให้กำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์มารัวๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง คือตอนนี้มันยังไม่มีชื่อรายการเลยนะครับ ใครที่ใจดีนะฮะก็สามารถ ช่วยกันตั้งชื่อรายการนะครับ ให้กับ ArmMear ได้นะครับผมโดยการคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดพรีวิวความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอกาสนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ต้องทำรวมถึงเป้าหมาย ในซีซั่นนี้ของแมนยูแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องพูดถึงนักเตะที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมก่อน ไม่ว่าจะเป็นทอมฮีตันนะครับ เจดอนซานโชแล้วก็ราเฟลวารานจะเปิดตัวตอนไหนเนี่ย โอ้โห นี่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ตอนประมาณตี 2วันที่ 13 เดือนสิงหาคม ราเฟลวารานยังไม่เปิดตัวเลยนะครับ นู่นนะฮะ ล่าสุดตะกี้ผมไปเจอข่าวมา พี่ตู้โรเมลูลูกากูของเชลซีเปิดตัวแล้ว นี่มีข่าวหลังวารานอีกเนี่ย จนแบบพี่ตู้แกเปิดตัวไปแล้วนะครับ ล่าสุดวารานก็ยังไม่เปิดตัวสักที ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าก็วันสองวันนี่แหละ เราได้นักเตะมา 3 คนใช่ไหมครับ ได้ทอมฮีตัน ได้ซานโช แล้วก็ได้ราเฟลวารานมา ส่วนจะซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งของกองกลางตัวรับ ที่เรายังขาดอยู่ ผมก็ยังไม่รู้จริงนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะช็อปเพิ่มหรือเปล่า เพราะคุณต้องไม่ลืมนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับอนาคตของพอล ป็อกบา ซึ่งณเวลานี้พอลคุณป๊อกยังไม่ต่อสัญญาสักที แมนยูก็มีข่าวกับเอดูอาโด กามาเวนกานะครับที่มีราคาค่าตัวประมาณ 40-45 ล้านยูโรจากการเปิดเผยล่าสุด รูเบนเนเวสนะครับที่เป็นข่าวโอ้โหเบาบางมากๆ เหมือนกับซาอูลนะครับซึ่งซาอูลเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งของกองกลางตัวรับ จริงๆเนเวสก็ไม่ใช่กองกลางตัวรับจ๋าขนาดนั้นนะครับที่ตรงกับสเปคของพวกเราที่พวกเราตามหาคือดิแคนไรท์โอ้โหแต่ค่าตัวแพงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรอในปีหน้านะครับ ซึ่งผมดูแล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่แมนยูจะได้ตัวนะครับ หากว่าไม่เสร็จเชลซีไปเสียก่อน ตะกี้พูดค้างถึงซาอูลใช่ไหมครับ ซาอูลเนี่ยถ้าเกิดซื้อตัวเข้ามาร่วมทีมเหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาแทนที่ของพอป็อกบามากกว่า ส่วนลูเบนเนเวสณเวลานี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ในขณะที่ top list ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในตำแหน่งของกองกลางอย่างเอดูอาโด กามาเวนกาเจ้าหนู wonderkid จากฝรั่งเศสสโมสรแรนณเวลานี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่นะครับ มีแค่การเปิดเผยค่าตัวแล้วก็ ยืนยันนะครับว่าสโมสรแมนยูสนใจจริงๆแต่เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่อยากที่จะย้ายมาอยู่แมนยูซะแบบนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ มีแนวโน้มเหมือนกันครับที่แมนยูจะไม่ได้ดีลกองกลางแล้วส่วนดีลของแบ็คขวานะครับหรือว่าทิปเปีย โอกาสก็ยากเหลือเกินครับเนื่องจากแอตเลติโกมาดริดไม่ยอมลดราคาค่าตัวให้เพราะฉะนั้นนะครับดีลของกองกลางตัวรับนะครับรวมถึง ทิปเปียนะครับมันขึ้นอยู่กับนักเตะขาออก ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แทบทั้งนั้นเลยครับในเวลานี้ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเตรียมใจนะฮะ ไว้สักนิดนึงว่าแมนยูอาจที่จะ ไม่ได้นักเตะเข้ามาร่วมทีมแล้วก็เป็นไปได้โซชาเนี่ยถึงขนาดให้สัมภาษณ์นะครับล่าสุดว่า มันก็ต้องรอดูนะว่าจะได้นักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมหรือเปล่า คิดซะว่าเป็นโบนัสละกันตะกี้พูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะไปแล้วนะครับ เรามาเช็คเรื่องของขุมกำลังกันเลยดีกว่า ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าดาบิดเดเคอาต้องแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งกับน้องดีนเฮนเดอร์สัน เรียกได้ว่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคนหนึ่งก็เป็นดีกรีนะครับผมนายทวารดาวรุ่งอนาคตไกลแถมใส่หมวกด้วยนอกจากนี้นะครับดาบิดเดเคอายังเป็นถึงระดับตำนานของแมนยูอีกการดวลกันของ2คนนี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับข้อดีเลยคือเราจะมีผู้รักษาประตูนะครับ2คน ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ข้อเสียเลยคือถ้าเกิดใครนะครับที่สุดท้ายแล้วนะฮะเป็นตัวสำรอง โอกาสสูงเหลือเกินครับที่จะต้องเก็บข้าวของย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าจากทิศทางข่าวล่าสุดดูเหมือนว่านาโอเล่เนี่ย จะเลือกน้องดีนเป็นโกมือหนึ่งมากกว่าเป็น DKR ก็ต้องมารอดูนะครับว่า DKR เนี่ยจะสามารถเรียกศรัทธานะครับผมแล้วก็ทวงคืนนะครับตำแหน่งมือหนึ่ง คืนมาจากน้องดีนเฮนเดอร์สันได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆเลยคือทอมฮีตันเป็นมือ3ครับผม <laughs> ต่อไปนะครับมากันที่กองหลังกันบ้างแผง back four ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเซนเตอร์จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันแฮร์รี่จับคู่กับราเฟลวาราน วารานนี่ถือว่าเป็นดีกรีนะครับผมระดับตำนานของเรอัลมาดริดได้มาหมดทุกถ้วยแล้ว <laughs> กับทางเรอัลมาดริดนอกจากนี้ยังเป็นดีกรีแชมป์โลกต่างหากเมื่อปี 2018 เป็นแชมป์โลกเก่าเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ บารมีนะฮะแล้วก็ความเป็น world class ก็คงที่จะ ไม่เป็นที่กังขาไม่เป็นที่สงสัยก็ต้องมารอดูนะครับว่าราเฟลวารานเนี่ยจะสามารถมาจัดการนะครับจุดอ่อนของแมนยู ในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับการป้องกันลูกตั้งเตะจะเข้ามาเป็นคู่หู partner ของแฮร์รี่แม็กควายได้แบบว่าไร้รอยต่อ ได้หรือไม่นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยครับและผมเชื่อว่าวารานณเวลานี้ กระเฮี้ยมกระหือรือนะครับ จะลงสนามเหรอเฮ้อเปล่ารอดูคลิปเปิดตัวของตัวเองเนี่ยแม่ง แม่งผมก็รอมาหลายวันแล้วจิบหาย แล้วก็เป็นที่ค่อนข้างชัดเจนว่ามนุษย์เยือกแข็งวิกตอร์ลินเดเลิฟ ที่ก่อความผิดพลาดแล้วก็มีจังหวะเรื่องของ error นะฮะการเล่นที่มัน error เรื่องลูกกาอากาศ จังหวะต่างๆนะครับบอลจังหวะแรกจำเป็นที่จะต้องปรับบทบาทของตัวเองไปเป็นตัวสำรองคอย rotation จริงๆลินเดเลิฟยังเก่งอยู่นะ แต่ทำไงได้ล่ะซื้อวารานมาแล้วนะครับ คงไม่ให้วารานเป็นตัวสำรองหรอก ก็ให้พี่เลิฟนี่แหละเป็นตัวสำรองคอย rotation อย่างที่บอกไป อาจจะได้ลงบอลถ้วยนะครับจับคู่กับเอริกไบยี่ กองหลังตัวชนสายไฮคนหนึ่งที่ยังอยู่กับทีมนะครับหรือว่าวันไหนนะครับจะปรับเล่นหลัง3แม็กควายวารานใช่ไหมอีกคนก็คงเป็นลินเดเลิฟนั่นแหละในขณะที่แบ็กซ้ายก็มีลุคชอนะครับแล้วก็มีอเล็กเตเลสเป็นขุมกำลังเชิงลึก ซีซั่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อเลยว่าลุคชอเนี่ยโรเบโตชอร์ลอส จะสถาปนาตัวเองนะครับเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ ดีที่สุดในโลก อีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับ นักเตะทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองลุคชอก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าปีนี้เขาสามารถ รักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับให้คงเส้นคงวาได้เหมือนปีที่แล้ว คำว่าแบ็กซ้าย world class มันก็ไม่น่าที่จะเป็นคำพูดที่เกินเลยสำหรับคำนิยามของลุคชอส่วนแบ็กขวานะครับอารอนวาบิซาก้าตรงนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ยังคงมีปัญหาอยู่นะ แบ็กซ้ายนะครับถ้าเกิดลุคชอเจ็บเรามีอเล็กเตเลสนะครับที่สามารถลงได้ส่วนแบ็กขวานะครับถ้าเกิดวาบิซาก้าเจ็บ เดียโก้ดาโลนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะได้อยู่กับแมนยูต่อนะ เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับวาบิซาก้านะครับ จะสามารถเป็นตัวที่ทดแทนวาบิซาก้าได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับคือดาโลเนี่ยโอกาสสูงนะครับตอนนี้ที่จะอยู่กับแมนยูต่อเนื่องจากเอซีมิลานเหมือนว่าเขาจะไปเอาฟลอเรนซี่ถูกไหม ผมก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับดาโลพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ยังเชื่อว่าอารอนวาบิซาก้า ยังคงความยอดเยี่ยมนะครับในการเล่นเกมรับ จังหวะการดวล1ต่อ1ยังคงเป็นจุดแข็งเหมือนเดิม สิ่งที่สำคัญนะครับคือการพัฒนาเรื่องของเกมบุกโดยเฉพาะลูกคอร์สคือวานบิซาก้าเนี่ยทำได้เกือบหมดทุกอย่างแล้วครับ ขาดอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของลูก early cross ก็ต้องมารอดูนะครับว่าอารอนวาบิซาก้าจะสามารถ ประสานงาน <laughs> กับเจดอนซานโชนะครับ ทำให้แมนยูขึ้นเกมได้ฝั่งขวาเสียทีได้หรือไม่ในปีนี้ รอติดตามชมนะครับผมลิ้นจะพันกันอีกแล้วส่วนกองกลางนะครับอย่างที่บอกไปคือตอนนี้ยังไม่มีกลางรับเลยครับผม อาจจะใช้นะครับกองกลางตัวรับ2คนคู่กัน ในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับก็คือคู่หูแม็กเฟสหรือว่านะครับวันที่เจอทีมเล็กนะใช้ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับอาจที่จะใช้กลางรับเพียงแค่คนเดียวแล้วก็เอาพอปกบาเนี่ยมายืน box to box ปัญหาเลยคือใครจะได้ยืนกลางรับตัวเดียวหากว่าแมนยูเนี่ยไม่ซื้อกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่ม ก็จะมีเนมันยามาติดนะครับที่เป็นตัวยืนอยู่แล้วนะผมคิดว่าสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่า ก็คงไม่น่าที่จะเล่นได้ทุกเกมนอกจากนี้นะครับ เฟสกับแม็กโทมิเน่เนี่ยถ้าเกิดให้เลือกคนเดียวผมคิดว่า อาจจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่อย่างน้อยๆนะครับก็ได้เปรียบเฟสเรื่องของ การปะทะนะครับลูกตรงลูกตัน การเล่นลูกกลางอากาศนะครับโอเคอาจที่จะไม่ใช่กลางรับธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเกิดให้เลือกนะ <laughs> ให้เลือกมาเพียงแค่คนเดียวที่ไม่ใช่มาติดนะครับ น่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่เพราะว่าเฟสเนี่ย จริงๆก็ตำแหน่งที่เก่งที่สุดของเฟสคือ box to box นั่นแหละนะครับส่วนตำแหน่งเบอร์ 8 อย่าง box to box นะครับในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นระบบนี้แหละที่โซชานะครับจะใช้ในปีนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้นะครับ diamond บ้างนะครับ 4-1-2-1-2 บางเกมหรือว่า 4-3-3 บางเกมแต่ผมคิดว่าระบบหลักๆน่าจะเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนั่นแหละ ดูอย่างในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาดิใช้ 4-2-3-1 หมดเลยกลับมากันที่ตำแหน่งเบอร์ 8 นะครับ box to box ในระบบ 4-2-3-1 ที่เราจะใช้ในปีนี้นะครับก็มีตัวเลือกหลายคนแม็กโทมิเน่นะครับก็เล่นได้เฟสก็เล่นได้อย่างที่บอกไป ดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเป็นซีซั่นที่ฟานเดอร์เบกเนี่ย ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเขาดีพอที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าส่วนอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือพอป็อกบาครับจะเอายังไงเนี่ยคุณป๊อกจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อเนี่ยแม่งไม่เอาชัวร์สักทีป็อกบานะครับเป็นตัวหลักของโอเลกุน่าโซชาอย่างแน่นอนนะครับเขาสามารถเล่นเบอร์ 8 ได้นะครับ box to box รวมถึงขึ้นไปยืนเป็นหน้าซ้ายได้ ในระบบ 4-2-3-1 แต่ผมเชื่อว่าโซชาเนี่ยปีนี้ อยากที่จะใช้กลางรับคนเดียวคือให้ป็อกบากับบรูโน่ใน combo ไปเลยนะครับปัญหาเลยคือพอป็อกบา ไม่ต่อสัญญาเนี่ยแหละ <laughs> แมนยูมีโอกาสที่จะเสียป็อกบาไปแบบฟรีๆในปีหน้านะครับถ้าเกิดไม่ต่อสัญญานะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นปัญหาคาราคาซัง ในระหว่างซีซั่นช่วงที่แมนยูพยายามจะต่อสัญญาป็อกบาหรือเปล่า จะมีแลโอล่ามาปั่นสื่อในขณะที่ทีมกำลัง ทำการแข่งขันกันอยู่แบบปีที่แล้วหรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับว่าโซชาจะสามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่นะครับหากว่าไม่ปล่อยป็อกบา หลังจากที่ผ่านตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ไป ส่วนเรื่องฝีเท้าแล้วก็ความสามารถนะครับก็คงที่ไม่ต้องไปเจาะลงเจาะลึกหรือว่าพูดถึงอะไรมากมายทุกคนก็คงที่จะรู้ถึงคุณภาพของป็อกบาอยู่แล้ว ตำแหน่งเบอร์ 10 บรูโน่แฟร์นันเดสไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ ซีซั่นที่ผ่านมานะครับบรูโน่ถือว่า โดนสบประมาทไปเยอะเหมือนกัน เกมใหญ่ๆชอบหายยกตัวอย่างเช่นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนอกจากแรดฟอร์ดนะครับลินเดเลิฟ พอป็อกบานะก็บรูโน่แฟร์นันเดสนี่แหละ ที่เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นไม่ออกในวันนั้น บรูโน่เนี่ยเป็นดาวซัลโวของเรานะครับปีที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าหลายคนจะ ตั้งข้อสงสัยเฮ้ยยิงได้เยอะจากจุดโทษหรือเปล่า จุดโทษมันยิงกันง่ายๆที่ไหนล่ะ ผมยังเชื่ออยู่นะครับว่าปีนี้จะเป็นปีที่บรูโน่เนี่ย ตั้งเป้านะสร้างมาตรฐานของตัวเองนะครับให้มันสูงขึ้น อยากที่จะเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงได้ทะลุ30ประตูก็หวังว่าปีนี้บรูโน่นะครับจะมาตรฐานเดิมของตัวเอง ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวานะครับรวมถึงลบคำสบประมาท ชอบเงียบเกมใหญ่ๆเกมนัดสำคัญสำคัญ ได้เสียทีนะครับหวังว่าฟอร์มการเล่นจะยอดเยี่ยมนะแล้วก็ช่วยกันดึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่น <laughs> ต้องใช้คำนี้นะดึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่นให้ขึ้นมาตามตัวเองด้วย ตำแหน่งเบอร์ 10 ของบรูโน่นะครับก็มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกสามารถเล่นได้รวมถึงฮวนมาต้าด้วย นะนอกจากนี้ก็มีเจสซี่คิซิโนเลียวเนลแฟร์นันลินการ์ดินโยไอคอนของช่อง ArmMear พิมพ์ 14 มารัวๆครับผมคนที่ดูไลฟ์สด ลินการ์ดณเวลานี้นะครับยังไม่รู้ว่า จะต้องย้ายทีมหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเวสต์แฮมยังสนใจอยู่ไหม ถ้าเกิดไม่ย้ายทีมจริงๆนี่อาจจะเป็นตัวละครลับหรือว่าโจ๊กเกอร์ของโอเล่กุน่าโซชาในปีนี้ก็ได้นะครับพูดถึงแรดฟอร์ดหน่อยละกันนะครับแรดฟอร์ดปีนี้เป็นปีที่ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะเพราะว่าอายุ24แล้วนะครับ จะเป็นปีที่แรดฟอร์ดเนี่ยตัดเกรดตัวเองว่า เขาจะเป็นนักเตะที่ทำได้แค่ใกล้เคียงกับ World Class หรือว่าเป็นนักเตะระดับ World Class ได้เสียทีคือปีที่แล้วมันน่าเสียดายนะครับที่เขาไม่สามารถยิงทะลุ25ประตูได้ ถ้าเกิดสัมปทานจุดโทษอาจจะยิงเกินแต่คือบรูโน่ยิงไง มาคาแรดฟอร์ดเป็นนักเตะที่ยิง open play เยอะสุดของแมนยูนะครับในปีที่แล้วนะด้วยจำนวน20ประตูนะครับคือทีมแมนยูปีที่แล้วเนี่ย เอาเฉพาะ open play นะครับไม่มีใครยิงถึงแรดฟอร์ดเลยนะครับแม้กระทั่งบรูโน่ถึงแม้ว่าจำนวนประตูจะเยอะนะครับยิงเยอะแอสซิสต์ก็แอสซิสต์ไป15ลูกเหมือนจะดีแต่ว่า ปัญหาอยู่ที่จังหวะ play การเล่นของตัวเอง ไอ้จังหวะยิงมึงไปเลี้ยงไอ้จังหวะเลี้ยงมึงไปยิงล็อกไปล็อกมายึกยักยึกยักถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสามารถ แก้จังหวะตรงนี้ให้มันลดน้อยลงไปได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ประโยชน์จากมาคัสแรดฟอร์ดมากขึ้นกว่านี้ช่วงที่แรดฟอร์ดไม่อยู่รวมถึงช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะครับสามารถมีคนที่ทดแทนได้ในปีนี้ ก็จะมีน้องเจมส์ข้าวมันไก่นะครับถ้าเกิดปีนี้ยังทรงนี้อยู่นะครับยังมิติเดียวอยู่มีแต่ความเร็วนะครับมีแต่ความขยัน อาจจำเป็นที่จะต้องปล่อยยืมตัวหรือไม่ก็ ถ้าเกิดมีทีมยื่นข้อเสนอมานะครับอาจจำเป็นที่ต้องพิจารณา ว่าจะปล่อยตัวหรือเปล่าสำหรับแดเนียลเจมส์นะเอาง่ายๆว่าขายนั่นแหละให้กับทีมอื่น ไปอยู่กับสโมสรนะครับพวกเลสเตอร์ลีดยูไนเต็ดอันที่จะเล่นดีกว่านี้ นอกจากแดเนียลเจมส์นะครับที่เป็นตัวสำรองขุมกำลังเชิงลึกของแรดฟอร์ดนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายก็มีเจดอนซานโชสามารถเล่นได้ เผลอๆเนี่ยซานโชอาจที่จะยึดตำแหน่งปีกซ้ายของแรดฟอร์ดช่วงที่ดรแรชชี่เนี่ยไม่อยู่ก็ได้ เห็นไหมครับอะไรก็สามารถเป็นไปได้นะเพราะว่าซานโชในซีซั่นที่ผ่านมาเขาลงเล่นปีกซ้ายส่วนตำแหน่งปีกขวานะครับเจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างเมสันกรีนวูด มันก็เป็นปีที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะ คล้ายๆกับแรดฟอร์ดนะครับ ว่าจะไปทางไหนแรดฟอร์ดเนี่ย โอเคมี2ทางให้เลือกนะครับ จะเป็นนักเตะที่ใกล้เคียงกับ World Class หรือว่าเป็น World Class ในขณะที่เมสันกรีนวูดก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าจะเป็นกองหน้าหรือจะเป็นปีกขวาในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับเมสันกรีนวูดก็ยังไม่ได้โชว์เรียกว่า ความโดดเด่นหรือว่าเฉิดฉายนะครับ ในตำแหน่งของกองหน้าขนาดนั้นเนื่องจากบอลมันไม่ค่อยไปถึงแต่ถ้าว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเมสันกรีนวูดอยากยืนกองหน้าตัวเป้าให้กับแมนยู1ปีต่อจากนี้เมสันกรีนวูดจำเป็นที่ต้องเรียนรู้วิชา จากเอดิสันคาวนี่นะครับมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวจะพูดถึงตำแหน่งกองหน้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่ก่อน แล้วก็ปีกซ้ายผมลืมพูดไปอองโทนี่มาซิยาวก็สามารถเล่นได้นะ สามารถลงเล่นได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวยืนยันว่าเขาเป็นกองหน้าไง กลับมากันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันต่อนะครับ จะเป็นปีที่กรีนวูดเนี่ยตัดสินใจว่าเขาจะเป็นปีกขวาหรือเป็นกองหน้าและผมเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าเขาจะเรียนรู้ดูดวิชานะครับมาจากคาวนี่ ให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ เป็นกำลังใจนะครับให้กับกรีนวูดประสบความสำเร็จ เฮ้ย มึงไม่ต้องพาหญิงขึ้นโรงแรมนะเว้ย <laughs> ปีนี้ช่วงต้นซีซั่นจะได้มีสมาธิ เป็นกำลังใจให้กับกรีนวูดนะครับเด็กคนนี้อนาคตอีกยาวไกลครับ ส่วนเจดอนซานโชนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คงที่ไม่ต้องพูดอะไรมากมายมั้งนะครับจากสถิตินะจากผลงานที่ผ่านมา จะเข้ามาเติมมิติเรื่องของปีกขวานะครับตำแหน่งปีกสร้างสรรค์เกมนะครับเรายังไม่มีแต่ปีกตัดเข้าในไปยิงเองบางครั้งคราวนี่ก็รอไปเถอะหันซ้ายเจอแรดฟอร์ดหันขวาเจอกรีนวูดแม่งไม่โยนบอลสักทีนานๆแม่งจะโยนทีนอกจากนี้นะครับเจดอนซานโชเป็นปีกที่ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเด็ด ในการเจาะทีมรับลึกเจอทีมรับต่ำนะครับทีมเล็กๆนะฮะซานโชจะเข้ามาช่วยเรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ขยับตัวในการรับส่งบอล พื้นที่แคบๆได้ดีนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังสามารถเป็นตัวจบได้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับเจดอนซานโชนะครับพิสูจน์ตัวเองในสีเสื้อของแมนยูค่าตัว73ล้านปอนด์อย่าไปกดดันเพราะว่า เราไม่ได้แพงสุด <laughs> เราไม่ได้ย้ายทีมเข้ามาแพงสุดในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนอามัดเดียโลตาเล่นะครับต้องรอดูว่าโซชาเนี่ยจะยังไงต่อจะใช้งานต่อนะครับผมให้ลงพวกบอลถ้วย หรือว่าจะปล่อยยืมตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหมือนกับที่ทำกับฟาคุนโดเปริตี้นะครับปล่อยไปยืมตัวกับอาราเบสรวมถึงน้องตวนเซเบ้ด้วยนะครับ มากันที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับกองหน้าตัวเป้า เอดิสันคาวานี่ตัดสินใจต่อสัญญากับทีมทำให้ แมนยูไนเต็ดเนี่ยเลื่อนตลาดกองหน้า ในการหาเพชฌฆาตนะครับตำแหน่งเบอร์ 9 ของทีม ไปเป็นในตลาดปีหน้าแทน ก็มีแฮร์รี่เคนนะครับถ้าเกิดไม่เสร็จซิตี้ไปก่อนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์รวมถึงดีลที่ไม่คาดฝันอย่างโดกับบ้านคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับรวมถึงพวก โดมินิกคาเวิร์ตเลวินด้วยกลับมาที่ทีมเรากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับนอกจากเมสันกรีนวูดนะ ที่อาจที่จะได้รับการผลักดันไปเป็นกองหน้าตัวเป้าในปีนี้ คนจองตำแหน่งอยู่แล้วนะครับอย่างเอดิสันคาวานี่ น่าจะเป็นตัวหลักแหละนะครับในวันปกติอองโทนี่มาซิยาวก็ยังอยู่ โอกาสสูงเลยครับที่มาซิยาวจะไม่ถูกปล่อยตัวไป ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับอีกปีหนึ่งว่าอองโทนี่มาซิยาวเนี่ยดีพอนะ ในการได้อยู่กับแมนยูต่อไปอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดฟอร์มเป็นเหมือนปีที่แล้วปีที่ผ่านมาแม่งยิงไป7ลูก โอกาสสูงเลยครับที่จะต้องขายทิ้งนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรียกฟอร์มการเล่น ยิง23ลูกนะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดนะ กลับมาได้เมื่อไหร่นะครับผมเชื่อเลยว่าแมนยูเนี่ยจะหลากหลายมากๆนะครับเพราะว่า มาซิยากับคาวานี่เป็นกองหน้าที่แตกต่างกัน มาซิยาเนี่ยเป็น false nine นะครับ เป็นกองหน้าตัวต่ำเป็นกองหน้าตัวหลอกที่ลงมาเชื่อมบอลดี ลงมากลางสนามนะครับรับบอลจากบรูโน่พลิกบอลนะครับแล้วก็แปะออกข้างให้เพื่อนเล่นได้ เอดิสันคาวนี่นะครับเป็นกองหน้าสไตล์ที่เรียกว่าเบอร์9แบบธรรมชาตินะครับ คอยหาช่องนะครับผมคอยจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนะครับ คอยเล่นลูกกลางอากาศคือเป็นกองหน้าที่แตกต่างกัน นอกจากนี้มาซิยายังสามารถปรับมาเล่นฝั่งซ้ายได้อีก ในวันที่จะเอาคาวนี่ลงพร้อมกันนะครับเรียกได้ว่า คือมันสำคัญที่มาซิยานั่นแหละต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆคาวนี่มาซิยารวมถึงเมสันกรีนวูดที่เป็นตัวสอดแทรกนะครับในตำแหน่งนี้ ต้องมีอย่างน้อยสักคนหนึ่ง ยิงให้มันทะลุ15ประตูขึ้นไป อันนี้สำคัญมากๆนะครับกองหน้ามันจะไปยิงน้อยกว่า10ลูกก็ไม่ใช่เรื่องถูกป่ะส่วนผู้จัดการทีมโอเล่กุน่าโซชา ปีนี้เป็นปีที่ ต้องแชมป์เท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญอย่างมาก คือปีที่แล้วอ่ะ นัดชิงยูโรป้าลีกผมทำสคริปต์เตรียมทำคลิปนะครับให้กับน้าโอเล่ไว้แต่ว่า น้าแกทำให้ผมผิดหวัง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้จริงๆคาดหวังให้น้าโอเล่อย่างน้อยๆนะพาทีมผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับนอกจากการคว้าแชมป์ในปีนี้ เป้าหมายของทีมแมนยูไนเต็ดนะครับ แน่นอนว่าต้องคว้า trophy แชมป์เท่านั้น ปีที่3นะโอเล่สโมสรลงทุนไปก็โอ้โหมหาศาลนะครับคือไอ้เรื่องดีกับผลงานที่ต้องตัดสินเนี่ยต้องแยกออกจากกันนะครับ เรื่องดีก็ยกตัวอย่างเช่นการวางรากฐานทีมนะครับการเข้ามาเปลี่ยน เขาเรียกว่าแผนผังองค์กรนะครับ ทำให้สโมสรเนี่ยมีความเป็นสโมสรฟุตบอล มากกว่าองค์กรมหาชนที่หากำไรเข้า เข้าตัวประธานสโมสรนะครับไอ้พวกปิงทั้งหลาย เรียกได้ว่าโซชาเนี่ยโอ้โหคือ ผมชื่นชมนะ นอกจากนี้นะครับสปิริตภายในทีมนะครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวบรรยากาศในสโมสรมันไปในทิศทางที่มันเชิงบวกมากๆนักเตะหลายคนมีความสุขนะครับโซชาสามารถจัดการมิโนไลโอล่า ต้องเคลียร์ปัญหาป็อกบาด้วยนะโซชาถ้าเกิดจะให้ป็อกบาอยู่ต่ออ่ะจริงๆสิ่งที่คุณทำเรื่องที่มันดี มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การตัดสินผลลัพธ์ของตัวเองนะครับว่าดีพอในการได้คุมแมนยูต่อไปหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่โซชาต้องพิสูจน์ตัวเองในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโอเลกุน่าโซชาครับ สักถ้วยหนึ่ง <laughs> ปีนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจบๆขอให้โชคดีกับซีซั่นที่มาถึงนี้นะครับ เราจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้สาธุ